มันแนวได้ แนวได้อีกบานนี่
ไปรถไปรถ
ดิ่งก็เป็นตะแพงเอ้า เอ้า เอ้า มาถือกล้องให้นะ มันคือมาขืนขี้ข้อข่อย
ลิงผู้ใดล่ะ
บ่หัว
เออ เห็นแต่จริงเลย
สวัสดีพี่โป้ประชาชนนะครับผมอยู่ที่เมืองดากจึง มือแรงเด้อมือแรง หูอยู่ตัวว่าสิออกหยังเลขนะ เห็นอยู่ไปเห็นละไปเลขสิออกมือแรงนี่ ดิ่งเด้อนี่ดิ่งนี่ ไปละ มหัวดิ่งไผกันกระโดดขึ้นคอยจอดรถเอา มันมีแนวให้กินนี่ล่ะเอา เอาดิ่งไปในบาทนี่ ผมเดินทางมาหอด มหานครดากจึงทะเลภูเขา แดนหนาวผู้สาวงาม บ่มีมดแดง บ่ต้องย่านมดแดงก้อย อากาศดีลมพัดบีบี เอาอีหยังมากอดข่อยแล้วก็นอนเอาแนวใดนี่ แนวใดนี่
ไม่ค่อยล่ะ
บ่ฮู้คือกัน มันอยากกินมีบ่
เจ้าของมาใส่
จะเป็นเจ้าของร้านไหนติ เอานอนเฉยเอา ดิ้งแกวะ เอา นั่นให้ข่อยอุ้มเฉยเอา เอา เอาแนวไหนดิ้งเพิ่น สบายดี ดิ้งผู้ใดนี่ เอาเมื่อแนวไหน
อันจะโคกหานแล้วอยู่บุญ
ใช่
หานปิงแบกเก่าๆหันเฮาก็
มันขึ้นมาไกลแท้
มันมากินของใหม่มันมาเองมันกับเมื่อเอง
โอ้ไปสันเดี๋ยวไปย่างเที่ยวตลาดร้านปิ้งแบ่พุ่นละมันมาเองกับเมื่อเองว่าสัน เมื่อคืนหาข่อยแล้วล่ะไปเดี๋ยวพาชมตลาดดากจึงเด้อครับ พร้อมกับอัน ดิ้งดิ้ง สบายดี เอาดิ้งมาแลกผัก เอาบ่ดิ้ง ซื้อถั่วซอยมา มัดเท่าไหร่ สอง สองมัด เอามาอีหละขี่อยู่ทั้งบา เอาวะ เอาวะเอาดิ้งวะ เอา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  โอ้ยอยู่ดีขนาดได้ครับดิ้งของคนเวียดร้านปิ้งแบ่มันละ มันกินอยู่บ่กล้วย โมโหกัน เอา บาด มันละขึ้นมานอนนี่ดิ แนวใดอีกวันนี้เอาดากมาให้ข่อยดมแล้วก็นอน โอ้ เดี๋ยวจะเรียกกล้วยมันกินมันกินมัน
อ่าจีละมานะ
ดาละถามเนี่ย ระหว่างอ้ายกับดิ้งนี่จะสิเลือกอีหยัง
เลือกไอ
<laughs> เอาดิ้งซะ
เอาไอ
เอาดิ้งนี่เอาดิ้งนี่ เอากินมานี่นี่นี่กินบ่ กินบ่ กินบ่ โอ้ยหมิ่นดากเด้ ด้องหน้า ด้องหน้าด้องหน้าเอ้ย
ซื้อซอยแน่ไก่ซื้อซอยแน่
ใจยังไงว่าได้ชื่อจังได๋ข้าตะลิงนี่ก็จักลิงผู้ใดบัดนี้
ดิ้งคอยได้หัน
เอาไหมเอา
ไปเลยแล้วดิ้งคอยได้หัน
เอาเอาลงไหมเอาดิ้งออกไหมเอาดิ้งออก
บ่หันไปเจ้าก็ได้
ฮะ
หันไปเจ้าก็ได้
ไปเนี่ยนี่
ซื้อมาใหม่ให้มันกินแน่อยู่หันเลย
กล้วยพวกกิน
มันกินบ่มันกินแนวอื่น เด้ มันกินแนวอื่นเด้
ว้ายว้ายมันบ่ไปจิล่ะมันอยู่กับเจ้าของมัน
กังกัง
อ้าวอ้าว
ได้อะ
เปลี่ยนเจ้าของแล้ว
สร้างให้อย่าไปอยู่น้ำดาวหนอก
เอาไหม อ้าว
ก็โซ่ กังไม่บังบัง
มันบ่ไปเจ้า
มา
เอาไหมเอาไหม
พี่
เอาไหม
ไป
เอา
มา
โอ้ยยังนะบาทนี่
นั่นสิ
โอ้ย
กังอ่ะกังย่องหัวแล้วเด้อจะอีโตดเอา
บ่ไป
บ่ไป
ดิ้งดิ้งเจ้าวะ
จะคล้อง จะคล้องเราอยู่ห่าน
เอาไหม
คน
เอาเอาไหม
Mẹ bông gì?
ไปไปไป ไปไปไป
Mẹ bông gì nghe, đi xe này.
เออ เอากล้วยไปนำเอา เอา
Đây là bông gì?
มันแนวได้แนวได้อีกบาทนี่
Bay lốt, bay lốt.
เอามันดูสิกัดเจ้าไหม
Cắp à? Đi cắp à? Cứng à, cứng à, cứng à, cứng à. Đây là bông gì nghe?
ใส่แหละ
Mẹ bông bê bao, mẹ bông bê.
ไปเนาะ
บ่ไปใส่ห่านมันอยู่ใส่
พูดห่านนะอยู่พุ่นบ่ห่านปิ้งแม่พุ่น
ของเจ้าอ่อนบ่
บ่ของเอื้อยหนึงหันอีกซะหนึ่ง น่าจะเอาเมื่อไหร่เล่าเดี๋ยวแล้วมันหักบ่ไปน้ำจ้ะไปหาเดชจะคล้องนะไป
อย่า อย่ากัด
ไปอยู่หันไป
มันสิ มันสิกัดหูข่อยอย่าตีมัน
อย่าตีมันหันแล้วจะไปส่งเจ้าของหันแล้วก็ได้
เดี๋ยวเอา เอาเอาดิ้งไปส่งก่อน
เออ
กินปะ เอา
อ่ากลัวลูกก็ได้หันดานว่าไม่รู้ว่านะ
เอาเนี่ยเอาลิงบ่กินคนเอาเอาหมดนี่เอาหมด
ดู
เอาถั่วไปน้ำถั่วไปตามน้ำ
มันช่วยไปตามอีกว่า
เออ
ได้เครื่องร้ายไว้สมัยขอบใจนะจี้ ขอบใจ
เดี๋ยวลิงไปส่งเพิ่นก่อน
Ờ.
เออ
Đi về à? Đi về, đi về. Đây.
ไปดอกจะเอาไปให้ก็ได้ดีหันแล้วก็อยู่นี่
บ่
อันนี้ตัวละสไตล์ไฟหันปีงแม่หันแม่เลย แต่ย่างเข้าไปเลยก็ไปลงคลิปมันอยู่หัน
เอามันคือลงมันคือเข่าข่อยคักแท้
มันบ่ไปจ้ะแต่มันก็อยู่นี่กินมามันคอยเลยตลอดแต่มันก็บ่เป็นแน่นี่เลย
ฮะ บ่
มันที่ไผเอามันก็บ่ให้ไผก็เอาก็บ่ไป มันอยากอยู่น้ำเจ้าอะไรก็บ่
ฮะ มันอยากมันอยากอยู่น้ำเจ้าว่าสัน
มาพี่จะมามามันกินอยู่ มันมากินเดี๋ยวกว่า
กินมาลกไว้ กินเว้ยบาด กิน
บ่กิน
ฮะ บ่กิน โอ้ บ่กิน บ่เอาสมดิ้ง
ฮะ
ดิ้งดิ้ง เอาเอา
เฮ้ย
เอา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 ดิ้งเอาดิ้ง
เอายาน่ะ
มันบ่สิ
ฮะ บ่เป็นดิ้งเฮาคือกันจักดิ้งผู้ใดมันมาขึ้นนี่
โอ้ยจุ๊บนี่เออเราบ่ใช่เป็นเพิ่
เออเจ้ากันนะ
มันใส่แพมเพิร์ดอย่างดี เอาเอา มันมันสิกัดเด้มันสิมันสิกัดมันสิกัด
งอยกเอ้
ยกตังหมดกับมันเลยเสมอ
น้องอาเป็น
มันมาหาเฮามันบ่ไปใส่เลย
หมดเอ้ย ใช่ไหม โซเดอร์
โอ้ก็ได้เสมอ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ก็จะบอก
ไปไป
บ๊ายบาย
โอ้ยไปส่งคนก่อนสั่น บ๊ายบายว่าสั่น บ่แล้วดอกบาด บ่ยอมไปน้ำไผมันบ่ให้ไผเอามันบ่ลงจากข่อยนี่มาเอาเด้อ
ไร มันสิกัดคอย
ใช้เจ้าของเพิ่น เดี๋ยวปงไว้ เอามาส่งฮอดร้านปิ้งแบ่เด้อไผเอาก็บ่ยอมเอาบ่ให้เอาเลยบ่ลง ขี่เวียนข้อข่อยอยู่นี่ มันขี่เวียนข้อข่อยอยู่นี่ไผเอาบ่ได้มันสิกัด ฮะ
นี่นะเจ้าเฮ็ดเฮ็ดนะ
โอ้
ตะกี้ค่อยมาเอาค่อยเอานั่นมักไม้ละก็บ่เอาเราก็บ่เมื่อ
เออ
เรา
เพิ่นขึ้นข่อยบัดนี้เพิ่นไผเอาก็บ่เอาบ่ไป เออข่อยจนได้มาส่งเจ้า
มักเจ้า
ชื่อชื่อ ชื่อน้ำซองแม่ลูก
สองแม่ลูกหรือสองแม่น้อง
สองแม่น้อง
เด็กดิ้ง เด็กดิ้งเด้อเด็กดิ้งมียักษ์โตเด็กดิ้ง
สอง
สองตัว
โดยสองสามหกสามผู้เท่าไร
สองสามหกสามหูเศร้าพัน เลขขั้วยอีก หูเศร้าพัน
โดย
เป็นเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง โดย ถือแปลอยู่ไส
ห่านไอกิเดนนะการปกครองเมือง
หันยังเกาะ
ไอกิเดน
ชื่อเด็ก
บ้านเด้อ
เจ้า
ขอบจาลาลา
ได้เลี้ยงนมเด้อจะซื้อถือดิ้งเด้อ
เออค่อยมันถือเด้อ
ตลาดชุมชนมหานคร แดนหนาวผู้สาวงาม สาวดาก
น้ำก่อน
ดากยังนี่อยู่ดากยัง
ดักจึง
อยู่ดากจึง
บ้านลงสวรรค์นี่เจสนีนี่
โอ้ใกล้ๆนี่ มาซื้อยังวะนี่
มาเอาเงิน
มาเอาเงินไปเอาน้ำเนี่ยอย่าเอาใส่ น้องเราเป็น เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวพายางเมืองตลาดแรงชุมชนเมืองดากจึงจักหน่อยหนึ่ง คือดูดน้ำกัน แซ่บบ่
เป็นเสี่ยวกัน
เป็นเสี่ยวกัน เสี่ยวผู้นี้ซื้อหยัง
ชื่อนัด
เจ้าซื้อหยัง เจ้าซื้อหยัง
ชื่อนัด
เจ้านี่เด้ เราซื้อหยัง
ชื่อชื่อน้าน้อย
น้าน้อยเขาเฮียนแล้วบ่ลูก เก่งเว้ยฟังลาวเข้าใจ เป็นเสี่ยวกันนะ พากันไปใส่นอเสี่ยว ผมมาดากจึงแต่ประมาณ สองปีที่แล้วนะ แม่ค้าผู้เก่าเลยยมเก่า <laughs> ขายปลาขายไก่อยู่คือเก่าแล้วเป็นมือสังหารเด้อ
มาซื้อซอย
สั่งแล้วโหลดแล้วสังหารให้เบิด
แม่น สั่งแนวใดจัดให้
จัดให้เอางี้คือจ่อยลงกว่าเก่า ไว้หุ่นติ
บ่ จอยปกติ
จ่อยปกติขายอยู่ว่า แม่ค้าอยู่ว่า ขายอยู่ว่า เอาบ่อายบ่ สิอายหรือขาย
ทางอาย
ขายใส่ถุงเช้าพันบักเพชร เจ้าพันบักเพชร เจ้า
เผ็ดดิบหรือว่าเผ็ดแดง
ได้เบิดถ้าอายแล้วแล่นหนี้โลด <laughs> ตลาดบ่ใหญ่เด้อดากจึง มีทุกอย่างอะแหละผักหลายยักหน่อย
มีทุกอย่างจังได้
พุ่นละเพิ่นขนมาจากเมืองละม่ามหมดละ เอาละ เอาให้แม่โอ้ให้เอื้อย
ให้เอื้อยแม่นผู้นี้
แม่ผู้นี้
แม่น
ผู้นั้นเด้
ผู้นั้นเอื้อย
เอื้อย อยู่ปอไหน เฮียนอยู่ปอไหน
ปสองว่ะ
ฟังความเข้าใจว่านี่ปออยู่ปอไหน
ต่อเพียง
ปอหนึ่งปอสองปอสาม โอ้ย
เรียนปสองว่ะ
ปอไหน
สอง
แม่ให้โรงเรียนเมื่อละจักพัน ให้เงินจักพันแม่ให้ไปโรงเรียน ห้าพัน โอ้มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่ ลุงให้ไปโรงเรียนเด้อ
โดยว่ะ ตอบดังๆติฮะ
บอกเลขก่อนเลขสิออกหยังมื้อนี้ นบแล้วอยากได้นบ
นบก่อนเฮ็ดแนวใดก่อน
ซื้อเบิดแล้วเด้อ ไปโรงเรียนซื้อขนมเบิดแล้วเด้อ
โดยว่า
อืมอีหยังบุนี่ มันคือเป็นแนวนี่ บอกว่าเป็นพืชชนิดใดเด้อครับแต่ว่าโสมกับพอมีอยู่หน่อยๆกับโสมแห้งแต่ว่าอันนี้บ่ฮู้ว่าอีหยังครับ แปลกๆจักหน่อย มันคือหยังใหญ่นี่ ยาคือกันบ่
แย่คือกัน
ขนม ขนมบ่
ชื่อแน่
โดยอันเท่าใด
ก่อนหนึ่ง สาวพัน ก่อนหนึ่งบ่ขายวะ
ขายคือกัน
ก่อนหนึ่งก็ขายเอ้ยเอาสาวพันสาวพัน <laughs> ก่อนหนึ่งก็ขายขายแนวใดก่อนหนึ่ง
ก้อนละพัน
โกงก่อนละพัน สองถุงเลยว่าถุงละสิบ
ได้
เอาให้สองถุงจะไปแจกเล็กน้อย ตลาดบ่ใหญ่แนวกินซุกขนมผักหมูสด ของใส่หลายอย่างเลยครับ ตลาดชุมชนน้อยๆดากจึง คนงามนี่ ลูกหนึ่ง
ผสม
จากลูกจากคน
บ่ทันมี
ลูกท่านมี ผัว
มีแล้ว
โอ้ผัวมีแล้ว จีซื้อซอยจีซื้อซอย ขายหยัง ผักบุ้งขายน่าได้เศร้าพันเอาเศร้าพัน โดยผักบุ้งเศร้าพัน คนงาม งามอยู่บ่ คนงามอยู่บ่ <laughs> ไอ้หยังนี่ล่ะนี่ น้ำผึ้งหรือน้ำมันหมู ขายตุกเท่าใด
แสนห้า
แสนห้าแท้แท้ บ่ได้แท้น้ำตาลนะยัง
บ่บ่ได้ใส่
ของแท้เลย
โดย
รับประกัน
ประกัน
ด้วยรอยยิ้ม
เอาเฮ้ยแน่นี่
เอานี่ให้เอาถุงหนึ่ง นมให้
แท้บ่นี่
แท้นี่เอาแม่
ใจเด้อ
เออให้ลาในคนงามนี่ถุงหนึ่ง
เลยขอบใจเด้อ
เอาผักบงมาวันนี้ก็ติดหนี้ไว้
จะเอาซอยบ่นี่
ถ้ายังบ่เอาดอก นี่ก็อ้วนแล้วนี่ มันสิกินเราสิจอยวะ นี่นี่หมากอีหยังนี่
มักมาก
ฮะ
มักมาก
หมักมาด เขาเฮ็ดจังไดกินล่ะ
เอาเฮ็ดคือต้มใส่แกงก็ได้
ใส่ต้มใส่แกงเวลากินแล้วห้องสิมาดอยู่บ่มีมาดอยู่บ่มีมาดมีส่งบ่
บ่ฮู้คือกัน
ถุงเท่าใด
ถุงหนึ่งห้าสิบห้า
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันก็ได้
ปกติขายเท่าใด
ปกติขายห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า มันใส่ได้หลายวัน
หลายเอาใส่เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยใส่
อันที่กิน กินแล้วมันสิ เขินยังเหรอ ซ่าซ่าปากมึนๆปากบ่
บ่ปานใดเราใส่ยังว่าให้มันหอมซื่อๆ
ให้มันหอมซื่อๆ เอาถุงหนึ่งมา ซอย กินแล้วก็สิมีมาดแมันบ่
แม่น
มีมาดมีส่งแมันบ่
อือ
เอาหาสิบห้าโลดราคาเต็ม บ่ต้องลด แม่ค้าตลาดนี่มีแต่คนหน้าตาดีๆเด้อครับ ดากจึงนี่แม่ค้าขายผักนี่โอ้มีแต่คนงามๆ แต่ว่าเราได้ผัวบ่ได้ละ
ยังบ่ทันได้
เจ้าบ่ทันได้วะ
บ่ทันได้
สร้างว่าแท้ เจ้าจักปีแล้ว
ยี่สิบสามปีแล้ว
สาวสาม โสด
เลย
โอ้ บ้านอยู่ไสบัดนี้
อยู่นี่นี่แหละอยู่โนนสวรรค์
อยู่โนนสวรรค์อยู่เมืองดากจึงโนนสวรรค์นี่แล้วมาขายผักแล้วยังโสดเด้อ ผู้ใดจะมาจีบกับบินขึ้นภูเขามาโหลด ไปอยู่อยู่ว่าทางปักเซ หรืออยู่นี่ดีกว่า อากาศเย็นดีนะครับ ซื้อหยังก็ เอ้าเอ้าเอ้า
จันทศรี
ซื้อเล่นเด้
ชื่อยี
ฮะ
ชื่อยี
ยี่
โดย
ซื้อยี่ สาวสามปีแล้วยังโสดเด้อ บ่หันอยากมักผู้บ่าวเนาะ
ผู้บ่าวบ่มัก
<laughs>
เป็นหยัง
เอาให้
อ้าว
เอามาแม่มือมา เอามือมา
อ้าวอ้ายก็เอาไปกินสิแหละ
เอาตัวบอกมาอันบอกมาครับผมอยู่ที่เมืองดากจึงอีกหนึ่งเมืองที่มีรอยต่อกับ
อ้าวขอบใจขอบ
ชายแดนเวียดนาม ขึ้นแขวงเซกองครับแต่ว่าห่างจากโตแขวงมา ขึ้นมาเมืองดากจึงในราวลอยลัก ไม่ได้ผมออกมาหาเลาะครับอีกหนึ่งเส้นทางที่เป็นเส้นทางใหม่ ที่มาเป็นครั้งแรกครับหลังจากเขา ออกจากดากจึงที่ไปเส้นทางเวียดนามแหวมาเคยมาคือดากตะออกใหญ่ แล้วเขาก็ตรงมาอีกน้อยนึงถ้าตรงไปก็จะเป็นเซ่ข้ามหมานสาม เส้นนี้บ่เคยมาก็เลยล่องเลี้ยวสายยาวมาเป็นถนนดินแต่ว่าบ่มีหลุมถนนดีเพิ่นบอกว่ามีหมู่บ้านด้านในอยู่ประมาณสองหมู่บ้านอีกประมาณสิบกิโล ถนนดีแบบนี้แหละว่าซั่นก็เลยว่าอยากพาไปชมธรรมชาติ อ่า ธรรมชาติ จังไดมันก็มีความงดงามของมันเสมอน่ะนะวิวด้านหลังครับโอ้ยจะมันมันมันงามมันนะมันงาม งามในรูปแบบของคำว่า ธรรมชาติ มันมีห้วย มีหน้าขันบันไดมีเถียง สามเถียง สี่เถียงห้าเถียงนี่แหละในวิถีชีวิตข้าเจ้า น่ากะจะที่มีปลามีปูเผลอๆมีหอดค่ำหมดละไปข้าเจ้าอาจสิบ่ฮู้ แต่จริงๆแล้ว มันก็ บ่มีความสุขอันใดเสมอไปดอกสำหรับชีวิตมนุษย์ คนอยู่ในเมือง อยากออกมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ น้ำชนบท น้ำป่าน้ำเขาอยากมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ ส่วนคนอยู่แบบนี้ ก็อยากมีสักครั้งหนึ่งอยากไปเส้นทัด บิ๊กซี่แมคโครโลตัสอยากไปย่างอยู่รถเข็น นี่คือเรื่องเล่าในโลกนี้ที่มันเป็นจริง แม้กระทั่งเขาอยู่อเมริกาหรือว่าโซนยุโรปเขาก็สรรหาที่จะอยากออกมาท่องเที่ยวทางเอเชียวิวธรรมชาติวิถีผู้คนชนเผ่าวิถีต่างๆของแต่ละพื้นที่ ส่วนว่าคนทางนี้ อยู่น้ำไห่น้ำหน้าน้ำป่าน้ำเขาถ้าเฮามีเงินมีคำก็อยากนั่งเครื่องบินไปเที่ยวอเมริกาไปถ่ายหอไอเฟล ไป อัน ตึกเอ็นอันพี่วาซาโอ้แมนปิกาซาอิหยังกับบ่ฮู้คือทุกๆอย่างมันบ่มีอิหยังที่แบบว่า พอดีสำหรับมนุษย์นะ แต่เฮาก็ต้องสู้ไปตามวิธีที่เฮาเป็น
ปล่อยครับกลุ่มหนึ่ง
ดังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับมาผ่อน
เอาไป
บ่ฮู้เพิ่นอยู่บ้านหยังบ่ฮู้เดี๋ยวคุยกับแม่แม่ตู่ก่อนแม่ตู่อยู่บ้านหยัง
ก่อน
เข้าใจ
เจ้าอยู่บ้านหยัง
ให้เครื่องคู่เครื่องผาครับผม
จากมันบ้านดักมัน
บ้านดากมันจักหลักไปนี่
อยู่งาม อ่ะ
โอ้โห เก้าหลัก
โอ้ผู้สาว
ฮะ
อ่ะ
ฮอดนี่นี่สิบหลัก
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเขานุ่มมาอีก
ย่างนี่ได้ขี่รถจักรนี่
ขี่รถ
รถจักรจะบ่
รถจักรอยู่ถึงอยู่เทียง
เดี๋ยวหาเอ้า
โอ้อยู่เถียง
มาหน่อยก็ได้โอ้ย
ขี่ตะตอก
เพิ่นแนมอยู่
ตอกตอกสิพากันไปไสวะนี่
ฮะ
พากันไปไส
นี่ไปให้
ไปปลูกหยัง
ไปที่เขา
หูดเข่า บ่มีค่ำมีเคิมบ่แถวนี้
บอก
บ่มีหม่องเขาฮอนค่ำบ่
บ่ บ่มีค
อันนี้ก็เก่าแก่บ่กระเจาะเจ้านี่นี่
แม่เก่าแก่แล้ว
นี่ เศร้าปีได้บ่
เอา
โอ้เขาเอิ้นหยังทั้งพี่เขาเอิ้นว่าหยัง
เอาแม่ ครับผม
ภาษา บ่จึงบ่
อันนี้
เออ
น้อง
นองภาษาชนเผ่าตะเลียงบ่
ไป
แม่
นองเขาสารขายบ่
น้อง
หาแม่
ถ้าน้ำบ้านน้ำบ้านเนี่ยเขามีขายบ่
ไกลบ่แม่สวนให้
บ่
ให้คันเขาเฮ็ดลายเขาให้
เจ้าบ่ขายวะ
บ่ตอนนี้มันสิขาด
อีกไกลบ่หมู่บ้าน
สิขาดล่ะจักปีจะใส่มานี่
บ้านแม่
ได้ละสิบปี
สิบ
ทั้งพี่อ๋อทั้งผุนใน้หมู่บ้านเนี่ย
โอ อันนี้ก็งามนะนี่
พุ่นผู้โบกแต่
กูบก
เขาจักปีนะไม่เท่าแนวนี่
โบก เข้าอยู่คนในเมือง
เศร้าเลยบ่
เช้าปี
เข้า
โอ
ก็มีก็ม
้
บ้านดักีมัน
มีเขามีคนขายวะในหมู่บ้าน
เอา ที่เฮาอยู่
บ่ฮู้
อยู่บ้าน
ก็ได้พอซาน
ไทย
มี
ได้
เอามาขายมามานั่งน้อย
ไปเรื่อย
นั่งน้อยอยากอาย
เก็บเต่า
พากันไปไห้ขี่เอานั่นเถียงเจ้าวะนั่นน่ะ
ไปให้เป็นหน้าครับเก็บหมด
แม่น
โอ้ขี่รถไถมาแล้วชายไปไห้
ทางต่อ
ไปซะย่างลุย
ขอบใจเลย
จ้าเอามีให้ต้มเด้อเฮาสิไป พุ่นบ่พุ่นบ่หมู่บ้านแกพุ่นสูงพุ่นบ่
เออบ้านของโบกบ้านกุมซอง
ผู้โบก
กูบก
คันบ้านแท้นี่อยู่เทิงบ้านดักมันแหละเดียวกัน
กูบก
มองได้บ้านดักมันเขาผ่านมาแล้วบ่
ไปเด้อ ช่วงก่อน ไอ้ไปเด้อให้มีให้ขนมให้ลูก
เออเขาเคยไปแล้ว
เออ
แล้วจำเท่าไหร่จุ
พูนเลยเซขมานไปพุ่นอ่ะ
แม่น
โอ้มันดักมันบ่น่ะ
เออ
จากมัน
เลยเลยเคลื่อนไปน่ะ จะจื้อค่อยได้จิสะ
จื้อแต่อยู่เฮือนคอยพวกเจ้า ให้มีให้ขนมให้เด็กน้อย
โอ้เขามาแตะไทยเด้ มารอบใหม่ได้นี่
เออ
กำลังว่าสิไปแจกเครื่องนักเรียนทั้งเทิงพุ่น
นักเรียนบ่อยู่หั่น
เออ ฮะ
นักเรียนบ่อยู่
ไปไสสันนักเรียน
เฮียนหมดแม่นอยู่บ้านดักตะออกหั่น ขึ้นหมดกับบ้านดักออกดักมัน
คืออัน
นี่เขา
ประถมเด้
ทมก็บ่มี นี่มีแต่เฒ่าแก่อยู่หั่นเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวควายซื้อเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อันโรงเรียนหมู่บ้านวันดัก บักปลาดันบ่ให้ไปเข้าดักตอกใหญ่เบิด
ดักป่าก็อยู่ดักป่านี่ผู้โบกนี่ไงพ้นเมืองเขาขึ้นกับบ้านดักมันแต่โรงเรียนขึ้นกับดักตะออกเลย
ดักตอกใหญ่
แม่น
โอ้เขาเคยไปมอบเครื่องอยู่
แม่น
ไปนอนบ่หรือไปกลับเด็กน้อย
นอน
ไปนอนโอ้มันไกลเนาะ เจ้าเจ้าเดี๋ยวเฮาเลาะไปเบิ่งก่อนว่าหัวสิไปฮอดไสแล้วนี่
เอ่อ
เคยไปบ่เส้นนี่มันฮอดไส
ไปฮอดลักซาว ดัก
ไกลบ่
เส้นทางนี่บ่
อืมไปเรื่อยๆนี่ไปฮอดไส
ฮอดลักซาว
หลักซาว
แม่น
มันมีหยังเบิ่งบ่
มีเขาฮอนคำยัง
ฮอนคำเอ
เออฮอนลักซาว
อเจ้าคือบ่ไปฮอนน่ะ
ว่ามันไกล
<laughs> เขาเขาให้ประชาชนฮอนได้บ่
ประชาชนบ้านลักซาวเขาฮอน
บ่
เออ
โอ้ไปที่ไปน้ำข่อยพาไปฮอน <laughs> อีกหนึ่งบรรยากาศการเดินทางครับ แน่นอนการเดินทางออกเส้นทางใหม่ๆที่เราวันเคยไปสัมผัส มันก็มีความตื่นเต้นและมีความแปลกใหม่ อีกหนึ่งสายน้ำระหว่างเดินทางครับโอ้มันงามแห้งนะ โอ้สุดยอดเลย น้ำเป็นสีขาวงาม เมื่อกี้สอบถามมันข้าเจ้าสิไปหูดเขา น้ำไห่น้ำภูเขา บ้านลักเศร้าข้าเจ้าฮอนค่ำว่าสัน นี่ได้อันนี้มาจาก เมืองเฟื่อง ติดรถมานำ ในภาพไปฮอนค่ำ ราคาค่ำต่อขึ้นแห้งในช่วงนี้ก็ได้ จวดจวดเลย แต่บ่ฮู้ว่าจะไปฮอดบ่รอติดตามกันแล้วกันว่า สิไปฮอนค่ำได้บ่หรือว่าบ่ได้ฮอนจริงๆแล้วตั้งใจก็คือ สิไปโรงเรียนแต่แม่เล่าว่าว่าโรงเรียนแถวนี้ ร่วมกันเด็กหน่อยไปเขาอยู่ดากตะออกไง ที่ผมเคยไปมอบเสือนักเรียนนั่นแหละ แต่ว่ากับบ่หูจังใดก็ต้องไปให้มันหูมันเห็น อีกหนึ่งมือครับ กับเมืองดากจึงกับแหล่งท่องเที่ยว หลายๆหม่องที่แปลกตา เดินทางมาเรื่อยๆครับอีกหนึ่งบรรยากาศครับบนภูเขาเอิ่นว่าชุมชนเขาเจ้าอยู่น้ำไห้เด้อผู้โบก ชุมชนผู้โบกก็มีเด็กหน่อยมีหยังอยู่นะครับ
เที่ยวซื่อๆ เอา
เจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่ม
ครับ
เจ้าหนุ่ม
เอา
มามามาเจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่ม
นั่นบอกหมู่บ่เอานั่นหมู่บ่ได้กินนะสั่น
เอิ้นว่าผู้สองก็ได้
มามา
เจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่ม
มาอีกคนหนึ่งนะ
นะมีเด็กหน่อยอยู่นะครับ
มาอีกคนหนึ่ง
นี่เด็กเด็กมีหมู่บ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงงัว อีกหน่อยกำลังแล่นมาครับเป็นวิวที่สวยงามด้วยครับมาเป็นทะเลไปอีกไกลว่าฮอดหมู่บ้าน
ยังไกลอยู่
จักหลัก
สิบสี่ละ
ทางแบบนี้
เออไปได้
นี่คือหมู่บ้านที่อยู่ทั้งภูเขา บ่ถือว่าเป็นหมู่บ้านดอกเขาจะมาร่วมกันอยู่ นำภูเขาเพื่อที่จะเฮ็ดเขาให้น้ำผู้ เฮ็ดเขาให้น้ำผู้แต่ว่ากลางเว้นนี่เพิ่นจะไปหูดเขาช่วงนี้ก็จะไป หูดเขาหรือว่าเกี่ยวเขาแหละแต่ว่าบ้านเพิ่นอันว่าหูดถ้าพ่ออยู่ข้างทางได้จะถ่ายให้เบิ่ง ก็อยู่เทิงภูเอิ้นว่าภูโบก เลี้ยงหมูหมูนี่หลายจักหน่อยเด้อหมูนี่โอ้หมูหน่อยน่ารักแท้ กุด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  มีหมูหน่อย อยู่เฮือนมีแต่เด็กหน่อย อันนี้ ไก่เลี้ยงไก่ โอ้บายดีบายดี หมูอุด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 โอ้หมูหลายเลยคนเต็มคน หมู เจ้าก็อยู่จังซี่เด้อครับเป็นบ้านมุงสังกะสี แต่ว่าแอมบางเทื่อก็อาจสิ ใส่ไม้แบบเก่า เว้าลาวได้บ่ เว้าเว้าความลาวได้บ่ บ่ได้ปานใด มานี่ลุงถามแหน่ว่านี่ไหม ถามแหน่ไหม โอ้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก บ่ได้ไป บายดีไหมเฒ่า โอ้มาเลาะมาเที่ยวเด้อ แจกหนมแจกหนมจอกหนม มาเที่ยวเด้อ อันนี้แม่นหยังนี่ไก่บ่
เออ
เฮือนไก่บ่
เออ
เขาเอิ้นหยังเนี่ย
เพื่อนไก่
เฮือนไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเนาะ
เออ
โอ้น้ำ
เริ่มโดดเหตุจากเดี๋ยวโดดจาก
น้ำนี่ไม่เท่าบัดนี้
ยัง
น้ำกินน้ำอาบอยู่ไสบัดนี้
พุ่นน้ำทอ
น้ำทออยู่ทั้งผู้
เออตอนนี้น้ำทอตัวนี้หันห้วยตัวนี้
โอ้น้ำห้วย เพิ่นบ่ค่อยอยู่เพิ่นไป
จากนี่ดีโดดจอเต
ไปหูดเข่าบ่
ใช่เออ
โอ
จอ้เหยาะเออเอาก็เหยาะอือ
อ้าวกินกินกินได้กินได้กินได้ มาตาไทยเด้อมาเที่ยวเด้อ มาเที่ยว มาส้มซื่อๆมาสองคน
จากคน สองคน
มาเที่ยว เออมาเลาะซื่อๆเอามาเลาะมาเบิ่งโอ้งามดีบ้านเจ้า
งามเนี่ยมาขี้หมูขี้ไก่
อ่านี่แหละขี้หมูขี้ไก่นี่แหละมันธรรมชาติเด็กน้อย ส่วนหลายก็สิมีหมูเด้อหมูหลายเล็กน้อยกุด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  บายบาย ไปเด้อ ไปเด้อ เจ้าอยู่แบบนี้เด้อครับหลักๆก็สิมีฟืนสำหรับหุงหาอาหาร อันนี้เพิ่นเมียเพิ่นใส่ให้เลี้ยงเลี้ยงลูกอยู่บ้านเมียไปใช้บุนี่ไปรูดข้าว
ครับเก็บผักหญ้า
โอ้เก็บผักหญ้าเฮือนแล้วก็เฮ็ดดีเดี๋ยวมีหัวมีหยังตื่นขึ้นมาก็โอ้พุ่นเลยชมวิวชมบรรยากาศบ่มีแนวหายเอาไม่เท่าใส่ได้ก็ใส่ใส่บ่ได้ก็ปั่นข้างเฮือนไปเด้อ
เออเข้าใจเข้าใจ
จ้าเจ้าไปเด้อบัดนี้
เออเออไปดี
ดีมีแห้งดีมีแห้ง
เออเออ